การเลี้ยงดูครอบครัวในยุคปัจจุบันการที่เอาครอบครัวนั้นนะเอาเอาเขามารับอามานะรับผิดชอบเอาเมียเอาคนที่ดูแล อยู่ภายใต้การดูแลมารับผิดชอบผลิตลูกออกมานะเอามารับผิดชอบแต่เขาไม่เคยรับผิดชอบไม่เคยเป็นห่วงไม่เคยคิดที่จะสอนไม่เคยคิดที่จะเอาลูกเอาเมียนะไปอยู่ในคันลองของอิสลามที่แท้จริงนะตัวใครตัวมันเองเอาก็เอาพูดครั้งเดียวไม่ฟังก็จบนะเอ่อบอกว่ากันแล้วด่ากันแล้วนะอบรมกันแล้วก็ยังไม่ฟังหน้าที่ตัวใครตัวมันคือไอ้ตัวใครตัวมันเนี่ยอันเนี้ยคือการปฏิเสธศาสนาของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ท่านกำลังบอกว่าเราขอเป็นอีกศาสนาหนึ่งครอบครัวเป็นอีกศาสนาหนึ่ง เราจะไม่ท้อแท้วะลายะคอฟเรามะตะลาอิมคนที่ประกาศศาสนาของอัลเลาะห์คนที่เป็นหัวหน้าครอบครัวคนที่เป็นพ่อเป็นแม่จะไม่ท้อแท้จากการที่จะ สั่งสอนอบรมลูกลูกจะชั่วจะเลวสอนอีกสั่งอีกลูกไปชั่วอีกก็สอนอีกสั่งอีกจนกระทั่งถึงวินาทีท้ายอันนะซีฮะนั้นมันเพื่อใครไม่ใช่เพื่อแน่ตัวเองต่อเราไม่ใช่อยากจะให้ลูกมานับถือเรา ให้ลูกเรานับถือเราแล้วเราไปนะซีฮะลูกเรากลับไม่ฟังนะเราก็ตัวใครตัวมันมาใช่แบบนี้นะครับแบบฉบับการตัรเบียะห์การสั่งสอนลูกเราจะต้องพยายาม ลูกไม่เอาก็พยายามลูกไม่ชอบอิสลามลูกไม่ชอบละหมาดลูกไม่ชอบบวชลูกไม่ชอบอันนั้นอันนี้นั่นเรื่องการอิบาดะห์ต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเอาตัวของเรานั้น ไปเทียบไปเปรียบครั้งหนึ่งที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราอยู่ในดอลาลุนมุบิน อยู่ในหนทางที่หลงทางที่ไม่รู้ว่าเราเป็นศาสนาอะไรครั้งหนึ่งที่เรายังไม่ได้แต่งงาน วันนี้อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ลูกเรามาอยู่ต่อหน้าและให้ลูกเราเป็นตัวแสดงให้เราดูว่าสภาพของเราวันนี้ กับลูกเราเหมือนเราวันนั้นในอดีต ให้เราได้ใส่ใจให้เราได้อย่าทิ้งอย่าเลิกอย่าละความพยายามในการที่จะให้ครอบครัวของเรานั้นได้รู้จักศาสนาอิสลามได้รู้จักการละหมาดได้รู้จักใกล้ชิดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้รู้จักอากีดะห์อันใสสะอาดที่ถูกต้อง เราจะไม่ลดเลิกละความพยายามเป็นอันขาดในการอบรมสั่งสอนคนในครอบครัวก็ตามคนอยู่ใกล้ชิดญาติสนิทมิตรสหายก็ตาม นะญาติสนิทญาติชิดมิมิมิตรสหายก็ตามถ้ารอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถึงแม้รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะต่อต้านกุฟฟาร์ จะต่อต้านลุงป้าน้าอาที่ไม่เอาอิสลามนะแต่รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในเรื่องของความสังคมในบางครั้งในสังคมกับพวกกุฟฟาร์มุชริกีนกับคนที่ไม่เอาศาสนา นบีก็มีอีกสังคมหนึ่งนบีก็จะแสดงมารยาทที่ดีให้เขาได้รู้ว่านี่คือความสวยสดงดงามของศาสนาอิสลาม นี่คือความสวยงามของอิสลามฉะนั้นแล้วนะอิสลามของเราในวันนี้ ต้องตรวจเช็คดูแล้วต้องตรวจดูแล้วนะเราถูกอบรมเลี้ยงดูลูกหลานเราเติบโตเติบใหญ่มาถูกอบรมเลี้ยงดูมาตัสเวียยังไงขัดเกลาถูกขัดเกลาถูกอบรมเลี้ยงดูยังไงถูกตัรเบียมายังไงถูกอบรมสั่งสอนมายังไงเราจำเป็นที่จะต้องจะต้องอะไรจำเป็นที่จะต้องติดตามติดสอยห้อยตามพฤติกรรมคนในครอบครัวและคนที่อยู่ใกล้ชิดไม่ว่าจะเป็นเมียลูกสาวลูกชายและหลานชายหลานสาวอะไรถ้าใครมีครอบครัวใหญ่ถึงปานนั้นก็จำเป็นที่จะต้องนะครับตรวจเช็คตัวเราครอบครัวเราแล้วเราถึงจะไปดูสังคมข้างนอก ไปดูผู้คนที่อยู่ข้างนอกว่าพวกเขาทำอะไรกัน